โอเค คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวสมบัติใหม่นะครับ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะครับ เป็นผ้าคลุมนะครับวิเศษนะครับของบรรณารักษ์คีโมโหนะครับ skill นะครับเพิ่มความเร็วนะครับโจมตีนะครับ 45% นะครับของคุกกี้2ตัวนะครับที่มีอัตราเพิ่มความเร็วโจมตีสูงสุดนะครับ น่าจะใช้ได้กับข้าวลายกับมินช็อกโก้นะ เพิ่มความเร็วโจมตีนะ ผมว่าน่าจะยิงยับยับเลยนะ ก็ตอนนี้นะครับเลเวลปัจจุบันของผมนะครับเลเวล1นะครับ ก็เพิ่มความเร็วโจมตีนะครับ 45% นะ ถ้าเลเวล12นะครับอัพเต็ม max นะครับก็เพิ่มความเร็วโจมตี 90% เลยนะครับ คือยิงยับยับเลยเนี่ย <laughs> เดี๋ยว ลองไปทดสอบ PVP ดีกว่านะครับในอารีนานะว่า ใช้กับข้าวลายจะโหดหรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวลองไปทดสอบกันนะครับ โอเคครับมาพูดถึงในอารีนานะครับ มาดูทีมของผมนะครับมีข้าวลายสมุนไพร อัลมอนด์แล้วก็แวมไพร์นะครับทำไมผมถึงจัดทีมแบบนี้นะครับ เพราะสมบัติใหม่นะครับมันมีเงื่อนไขของมันนะครับ คือนะครับมันจะเพิ่มความเร็วโจมตีนะครับ 45% นะ ให้กับคุกกี้2ตัวนะครับที่มีอัตราความเร็วโจมตีสูงสุดนะครับ คือข้าวลายของผมนะครับนี่ครับ ข้าวลายของผม ไม่มีความเร็วการโจมตีเลยนะครับ ถ้าจะให้มันบัฟนะครับ เราต้อง ตัวอื่นนะครับคือห้ามมีความเร็วการโจมตีนะ มาดูอัลมอนด์กันครับ อัลมอนด์ผมมีนะครับความเร็วโจมตี 1.1 นะ แวมไพร์ผมก็ไม่มีนะ สมุนไพร สมุนไพรผมก็ไม่มีนะ มาดูกันนะครับว่า มันจะ buff เข้าลายของผมหรือเปล่าครับแต่อัลมอนด์นี่คือมัน buff ชัวร์แน่นอนครับความเร็วการโจมตีนะ ส่วนทีมที่ผมจะไปตี ก็ตำราเขาเลเวล4นะครับนาฬิกาก็เขานะ มีเพียววานิลาเอเปโซ ชะเอมนะครับส่วนตัวหน้าน่าจะเป็นดักช็อกนะครับ อีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นแวมไพร์นะ คิดว่านะไม่แวมไพร์ก็สมุนไพรนะครับฮิว2นะ โอเคเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามันจะ buff เข้าลายหรือเปล่านะครับ ลืมพูดถึงสมบัตินะครับ สมบัติก็เป็นตำรานะครับแล้วก็นาฬิกานะแล้วก็สมบัติใหม่นะครับโอเค มาดูในเกมกันโอ้มัน buff แวมไพร์เนี่ย เข้าลายผมไม่ได้ความเร็วการโจมตีนะ ผมต้องเอา แวมไพร์ออกกันเนี่ย ดูทรงแล้ว เงื่อนไขมันยากอยู่นะครับเนี่ยแต่ถ้าเพื่อนๆนะครับ อยากให้เข้าลายยิงเร็วๆนะครับคือต้องหาความเร็วการโจมตีนะครับส่วนผมไม่มีนี่ดิมันเลยลำบาก โอเคเดี๋ยวเอาใหม่ มาก็ผมเอาแวมไพร์ออกแล้วนะครับ มาดูกันนะครับว่า มันจะ buff เข้าลายของผมหรือเปล่านะครับ มาดูทีมที่ผมจะสู้นะครับ ตำราเขาเลเวล3เขานาฬิกา มี dark choc ลาเต้สมุนไพร แล้วก็ ตัวปิดนี้น่าจะเป็นแวมไพร์นะ ไม่แวมไพร์ก็เอสเปรสโซ่อะ โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่า อ่ะมันจะสู้ combo ยังไงนะ มานี่ครับมันจะ buff อัลมอนด์นะครับแล้วก็ข้าวลายนะครับ ข้าวลายยิง นี่ครับ ยิงเร็วอยู่นะ <laughs> แต่สู้ไม่ไหวอยู่แล้วนะครับ คือ คุกกี้ของเขานะครับ <laughs> คือมันเยอะกว่านะครับของผมแค่3ตัวเอง โอเค อ่ะโอเคเพื่อให้เห็นชัดๆนะครับ อ่ะผมลงมา PVP ครับกับ คนในกิลด์ดีกว่านะครับโอเค ว่าเข้าลายนะครับมันจะยิงเร็วแค่ไหนนะครับ ไปลุยกัน นี่ครับบัฟ2ตัวนะครับ เข้าลายยิง นี่ครับยิงอย่างเร็วเลยครับ <laughs> แต่ damage ไม่เพิ่มนะครับเพิ่มแต่ความเร็วโจมตีนะ อ่ะแล้วก็ให้เข้ายิงไปครับ นี่ โอเค นี่ครับก็มาเห็นแล้วนะครับถ้าได้เลเวล12เต็ม max นะครับก็ความเร็วโจมตี 90% นะครับคือยิงเร็วขี้แตกเลยนะครับ <laughs> โอเค เอาเห็นชัดๆเลยนะครับ ผมก็เอาเข้าลายมาตัวเดียวนะครับ ของเขาก็เป็นเอสเปรสโซ่นะ ไปดูกัน อ่ะ buff แล้วนะครับ ก็เข้าลายยิง นี่ครับ สับอย่างไวเลยนะครับ <laughs> ยิงโคตรเร็วเลยครับ ศูนย์ออกโคตรเร็วนะ แต่ damage เท่าเดิม <laughs> ผมว่าเป็นสมบัติ epic ที่ไม่น่าใช้เลยนะครับสมบัติอันนี้นะครับคือมันแค่เพิ่มความเร็วโจมตีนะครับมันไม่ได้ มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ มันก็มีแหละประโยชน์คือมันเพิ่มความเร็วการโจมตีนะครับแต่ ผมว่าใช้อันอื่นใช้พวกกิ่งไม้ พวกนั้นผมว่าน่าจะดีกว่านะ โอเคสำหรับคลิปนี้ครับก็มารีวิวเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ